What we do here is go back, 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 back.
Otis.
สวัสดีค่ะ ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้เราก็มารีวิวการทำงานอีกหนึ่งรายการค่ะ เป็น คูโบต้า KRT 140 Plus นะคะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 ค่ะ มีเล่มทะเบียนพร้อมนะคะ ใช้งานอยู่ที่ 3,894 ชั่วโมง อุปกรณ์ที่ได้ไปกับตัวรถนะคะ ก็จะมีใบมีดดันดินหน้า ผานพรวน แล้วก็จะเป็นล้อกันจมค่ะ ราคาของคันนี้นะคะอยู่ที่ 125,000 บาทค่ะ ทางร้านของเราส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะคะ ค่ะสำหรับ คูโบต้า KRT 140 Plus คันนี้นะคะ เป็นรถที่ขับง่ายค่ะ แล้วก็ใช้งานสะดวก ระบบเกียร์จะเป็น 6 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลัง ความเร็วสูงสุดถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ รถคันนี้สามารถควบคุมความเร็วได้ถึง 2 ระบบค่ะ ก็คือคันเร่งมือแล้วก็คันเร่งเท้านะคะ ระบบเบรกของคันนี้ก็จะออกแบบให้สามารถแยกเบรกล้อซ้ายขวาได้แบบอิสระค่ะ ทำให้มีวงเลี้ยวแค่เพียง 2 เมตรค่ะ รถคันนี้สตาร์ทง่ายนะคะ ก็แค่บิดกุญแจแล้วก็ มันก็จะสตาร์ทด้วยระบบ Electric Start นะคะ คันนี้จะมีมาตราวัดชั่วโมงการทำงานด้วยนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถซ่อมบำรุงรักษาได้ตามกำหนดเวลานะคะ สำหรับการควบคุมการยกแล้วก็วางอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ รถคันนี้จะใช้ระบบไฮดรอลิก แล้วก็สามารถรับน้ำหนักที่ปลายแขนได้สูงสุดถึง 400 กิโลกรัมค่ะ สามารถปรับความกว้างแคบของล้อหลังได้ตามความเหมาะสมของพื้นที่ เรียกได้ว่าตัว KRT คันนี้สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์เลยทีเดียวค่ะ ก็คันนี้นะคะจะมีเพลาอำนวยกำลังหรือว่า PTO นะคะ ที่สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจอบหมุน เครื่องตัดหญ้า เครื่องเจาะหลุม หรือว่าเครื่องพ่นแรงดันสูงนะคะ แล้วก็ตัวคูโบต้าคันนี้ก็ยังหาอะไหล่ง่ายนะคะ ที่ศูนย์คูโบต้าทั่วไปอีกด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อเราได้ที่เบอร์ 0918611191 หรือ 0633130447 ค่ะ ทางร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ลูกค้าก็สามารถเข้ามาทดสอบระบบกันได้นะคะ